สวัสดีค่ะเด็กๆครูแกงมาแล้วค่ะ ตอนนี้ครูแกงยืนอยู่ตรงไหนคะ ยืนอยู่ตรงไหนเอ่ยจำกันได้ไหมคะ อยู่หน้าโรงเรียน เด็กๆอยากมาโรงเรียนกันแล้วใช่ไหม อีกแป๊บเดียวค่ะเด็กๆค่ะ ตอนนี้เราต้องปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 กันก่อนนะคะ กลับมาที่ห้องเรียนกันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนกันในหน่วยของอะไรคะ ดูข้างหลังครูแกงสิคะ สีสันสดใสเยอะแยะมากมายเลย สัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆจะได้เรียนกันในหน่วยของสีสันสดใส Colors วันนี้เรามารู้จักสีต่างๆกันก่อนนะคะครูแกงมีหมึกสอนสีอยู่ 11 สี วันนี้เรียนรู้กัน 5 สีก่อนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆจดจำกันไปนะคะ แต่ว่าหมึก 5 สีเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือครูแกงนะคะ อยู่ในไหนอยากรู้ไหม อยู่ใน นี่ ในพี่หมีไปแล้ว พี่หมีกินหมึก 5 สีของเราไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะหยิบออกมาให้เด็กๆ แล้วเด็กๆตอบนะคะว่าพี่หมีเนี่ยกินหมึกสีอะไรไปบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วครูแกงจะหยิบแล้วนะ จุ๊บ อุ๊ยอุ๊ย ได้แล้วค่ะ ตัวแรก สีอะไรคะเด็กๆ สีส้ม เด็กๆพูดตามครูแกงนะคะ สีส้ม orange ตัวต่อไปค่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ อยู่นี่ มาแล้วค่ะเด็กๆ มาแล้ว มาแล้ว ว้าว สีอะไรคะ สีชมพู pink ตัวต่อไป โอ๊ย เอามาแล้วค่ะ มาแล้ว ชุบชุบชุบ ว้าว สีอะไรคะ ตัวนี้สีอะไร หมึกตัวนี้สี เหลือง yellow มีอีกค่ะ มีอีก แกงจับได้แล้ว จับได้แล้ว เด็กๆดูค่ะ ดู ดู ว้าว สีอะไรคะ ตอบครูแกงทีค่ะ สีอะไรเอ่ยหมึกตัวนี้สีอะไร สีเขียว green มีอีกค่ะ มีอีก อ๋อได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ มาแล้ว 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 ว้าว สีอะไรคะ หมึกตัวนี้สีอะไร เด็กๆต้องรู้แน่ๆ สีอะไรคะ สีแดง red มีอีกไหมคะ อ้าวไม่มีแล้ว เด็กๆคะแล้ววันนี้ครูแกนใส่เสื้อสีอะไรคะ ครูแกนใส่เสื้อสี yellow สีเหลือง แล้วเด็กๆล่ะคะ ใส่เสื้อสีอะไรกันบ้าง เด็กๆต้องหมั่นทบทวนกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ เหลืออีก 6 สี วันพรุ่งนี้ค่อยมาเรียนรู้กันนะคะ แต่วันนี้เนี่ย นั่งเรียนนานๆเนี่ยเมื่อยขาเมื่อยแขนกันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปขยับร่างกายขยับแขนขยับขาออกกำลังกายวันละนิดกับครูเอมกันก่อนไหมคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำใบงานกันค่ะ